สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกันเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะที่ผ่านมานะคะรายการถอดสลักข่าวของเราค่ะก็ได้มีการนำเสนอถอดสลักในประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเมืองแล้วก็สังคมนะคะแต่วันนี้ค่ะขอเจาะลึกในส่วนของเศรษฐกิจภายใต้วิกฤตความขัดแย้งในความเห็นต่างทางการเมืองสภาพเศรษฐกิจของบ้านเรานั้นกำลังอยู่ในภาวะใดรวมไปถึงนะคะธุรกิจใดบ้างที่ยังคงได้รับผลกระทบอยู่และปัญหาทางการเมืองถ้าคลี่คลายลงไปแล้วธุรกิจเหล่านั้นจะกลับมาฟื้นตัวได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันกับแขกรับเชิญของเรานะคะส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะประเด็นในคืนนี้ร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเศรษฐกิจในปี 2557 ค่ะซึ่งก็ยังคงไม่สายเกินไปที่เราจะนำกลับมาวิเคราะห์กันอีกนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์ทางการเมืองนั้นก็ยังคงไม่มีทีท่านะคะที่จะแสดงออกถึงความชัดเจนว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะวันนี้เราจะร่วมวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันกับแขกรับเชิญของเรานะคะขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มัลลิกาธรรมจริยวัฒน์คณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะอาจารย์วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะในภาพรวมของประเทศของปี 2557 ถึงแม้ว่าตอนนี้เราก็ผ่านไตรมาสแรกมาแล้วก็ตามนี่นะคะแต่ว่าก็ยังคงต้องวิเคราะห์กันต่อไปทีละไตรมาสไตรมาสหรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์ทางการเมืองมันก็ยังคงมีความขัดแย้งกันอยู่ซึ่งเศรษฐกิจเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาประเทศนะคะถามอาจารย์ค่ะในปี
ค่ะ ค่ะ
57 นี้ตั้งเป้านะคะการเติบโตของตัวเลขเศรษฐกิจอยู่ที่เท่าไหร่คะอาจารย์
คือเดิมเนี่ยเราตั้งเป้าไว้บวกอีกหนึ่งก็คือ 7%
ค่ะ
นะคะแต่ว่าพอเราดูครึ่งปีแรกที่ออกมาเนี่ยมันไม่น่าจะถึงเพราะว่าเกิดจากวิกฤตทางการเมืองของประเทศที่เข้ามากระทบกับเศรษฐกิจทั้งระบบ
ค่ะ
นะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณต่างๆที่พูดออกมาแล้วมันทำกันไม่ได้
อืม
นะคะแล้วก็ผลพวงทางด้าน การเมืองในการที่หลากหลายเรื่อง
ค่ะ
นะคะที่ร้อนแรงมาในเรื่องของ การชุมนุมของแต่ละฝ่ายหรือว่าการทำให้ต่างประเทศตื่นตระหนกตกใจในเรื่องของความไม่ปลอดภัยที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยียนหรือมาเที่ยวในประเทศนะคะก็เลยทำให้
ค่ะ
หลายๆประเทศเนี่ย เริ่มที่จะบอกว่า ได้พูดกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าถ้าจะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยให้ชะลอตัวหรือว่างดเพราะว่าเกิดความเขามองในเรื่องของความปลอดภัย
อืม ค่ะ
เพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาจะไปเที่ยวประเทศไหนเนี่ยเขามองเรื่องความปลอดภัยเป็นตัวหลัก
ค่ะ
นะคะแล้วก็รายได้หลักของเราบางส่วนหรือหลายๆส่วนก็มาจากเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
อืมค่ะนะคะแสดงว่าจากการที่คาดการเอาไว้ว่าจะเติบโตได้สูงถึงร้อยละ
ค่ะ ค่ะ 7ขึ้นไป
7 นะคะร้อยละ7ขึ้นไปก็อาจจะไม่ถึง
ค่ะ 7% ไม่ถึงค่ะ
ตอนนี้ปรับลดมาอยู่เหลือเท่าไหร่คะ
ถ้าเราดูกันตามสถานการณ์ที่ภาพรวมที่จะเป็นจริงนะคะ
ค่ะ
ถ้าได้ถึงสักประมาณ 4-5 เนี่ยก็ถือว่าน่าจะทรงตัวอยู่ได้นะคะแต่จริงๆแล้วถ้านับเวลาแล้วเนี่ยมันก็เริ่มเข้าสู่ไตรมาสที่2ละ
อืมค่ะ ค่ะ
ไตรมาสแรกก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย
ค่ะ
นะคะก็ต้องดูว่าช่วงเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็จะร้อนแรงตามผลกระทบที่เกิดจากความร้อนแรงของการเมือง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดอาจารย์บอกมาถ้ามา4เนี่ยก็หรูแล้วใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะถึง4หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูปัจจัยหลักๆเลยก็คือคงจะเป็นเรื่องของการเมืองใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะผลกระทบของการเมืองที่เข้ามากระทบทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะในเรื่องของการบริหารประเทศความเชื่อมั่นของคนที่จะเข้ามาบริหารประเทศ
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะศิลปะของการบริหารการจัดการประเทศเนี่ยให้อยู่ในระบบที่เรียกว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอาจจะไม่ต้องถึงทุกคนทุกภาคส่วนเนี่ย
อืม
อาจที่จะสามารถที่จะดำเนินการ ในสภาพของการทำอุตสาหกรรมหรืออะไรต่างๆได้ ก่อนหน้านี้สัก2-3 ปีก็ยังดีนะคะ
ค่ะ
ในสภาพปกติแต่ปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างมันนิ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะชะลอตัว
อืม
เพราะทุกคนมองอยู่ว่าจะไปทางไหนดีไม่รู้ทิศทางการเมืองจะไปทางไหนจะต่างประเทศจะมาลงทุนก็ไม่รู้จะลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ยังไงเพราะว่าความมั่นใจเนี่ยมันหายไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะถ้าสมมติย้อนเวลากลับไปเราไม่ได้เกิดเหตุการณ์นะคะที่มันจะมีความแตกแยกทางความคิดในสังคมที่มันจะดูอาจจะรุนแรงมาถึงช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะปล่อยให้เศรษฐกิจมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะคะเศรษฐกิจของเราโอกาสที่จะสมมติเราตั้งเป้าไว้ปีนี้ร้อยละ7
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่มันจะถึงร้อยละ7เป็นไปได้ไหมคะ
โอ้คิดว่าเป็นไปได้มากเลยค่ะเพราะเฉพาะถ้าเกิดก่อนหน้านี้หรือถึงปัจจุบันเนี้ยไม่มีในเรื่องของการเมืองที่มาแทรกแซงนะคะปล่อยให้เป็นไปตามระบบกลไกของเศรษฐกิจอย่างแท้จริงเนี่ยนะคะเศรษฐกิจของประเทศไทยในอาเซียนเราแข็งแรงนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่านโยบายของการเงินและการคลังเนี่ยเราจะบอกได้เลยว่าเราควบคุมอยู่เราผ่านวิกฤตเศรษฐกิจปี
ค่ะ
40 มาได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่ว่าที่จะเป็นนโยบายต่างๆที่เข้ามาในการลงทุนต่างๆเนี่ย เราก็ดูแลอยู่ถ้าทุกอย่างเนี่ยหมายความว่าการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพหมายถึงผู้บริหารเนี่ยมีความคิดมีสมองดีในการบริหารประเทศ
ค่ะ
นะคะให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยถ้า7เนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันยังน้อยไปมันโตได้แน่นอนถ้าไม่มีผลกระทบทางการเมืองหรือว่า
อืม ค่ะ
คอร์รัปชันอะไรต่างๆที่เข้ามาเพราะทำให้ต่างประเทศเนี่ย
อืม
รู้สึกกังวลใจมาก
ค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าเทียบดูสถิติแล้วเนี่ยประเทศไทยก็อยู่ในอันดับที่เรียกว่าสูงในเรื่องของการคอร์รัปชันด้วย
อืมนะคะอันนี้ก็อาจจะต้อง
นะคะ
คืออันนั้นมันเป็นเรื่องที่เราก็คาดการณ์กันเอาไว้ แต่ทีนี้ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้ในปีนี้ที่จะ
ค่ะ
ทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยกลับมาสดใสมากขึ้น แน่นอนว่าปัจจัยหลักก็คือการเมืองต้องสงบลง
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นตัวหลักๆเลยนะคะทีนี้กลับมาพูดถึงธุรกิจค่ะที่อาจารย์มองว่าได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะในช่วงที่สภาวะการทางการเมืองที่มันไม่นิ่งเนี่ยมีธุรกิจประเภทใดบ้างคะ
ค่ะ ที่มองเห็นชัดเจนเลยก็คือเรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆช่วงนี้มันน่าจะเป็นช่วง High Season เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าร้อนทะเลก็สวย
อืมค่ะ
ถูกไหมคะ หน้าหนาวเนี่ยดอกไม้ก็บานประเทศไทยนี้มีผลไม้ทุกฤดูกาล
ค่ะ
พอเกิดในภาวะเศรษฐกิจไม่นิ่งมีระเบิดที่นั่นที่นู่นที่นี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เข้าสู่แบบ ไม่เกิดความที่นักท่องเที่ยวที่จะมาจะรู้สึกว่าจะมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ค่ะ ค่ะ
พอรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตที่ทรัพย์สินแล้วเนี่ย
อืม
แล้วได้เกิด สิ่งหนึ่งก็คือหลายๆประเทศเรียกว่า40ประเทศ คือบอกให้ประชาชนของเขาไม่เข้าประเทศไทย ไม่มาเที่ยวในประเทศไทย
อืม เพราะเขาก็ห่วงในเรื่องของความปลอดภัยอา
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็กระทบโดยตรง
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรม
ค่ะ
ไกด์นักท่องเที่ยวอาหารร้านประกอบการต่างๆที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมธุรกิจบริการกระทบหมด
คือทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนะคะ อืม ค่ะ
นะคะก็เสียดายโอกาส
ค่ะนะคะและในส่วนของแง่การส่งออกล่ะคะอาจารย์อันนี้ได้รับผลกระทบด้วยไหมจากปัญหาภาวะวิกฤตทางการเมือง
การส่งออกก็มีผลกระทบเยอะเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยนะคะที่จะมาลงทุนหรือพัฒนาในเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตนะคะก็มีการชะลอตัวว่าจะเลือกลงทุนในประเทศไทย
ค่ะ
ก็อาจจะไปเลือกพม่าที่เปิดประเทศไปเลือกประเทศจีนหรือว่าไปเลือกประเทศอื่นๆหรือเวียดนามแทน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้นวัตกรรมการผลิตเราก็จะอยู่นิ่งหรือที่ผลิตมีอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่สามารถหลากหลายตัวก็คือไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาพัฒนาให้ทันกับต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็การส่งออกก็ชะลอตัวด้วยนะคะเพราะว่าการจ่ายเงินที่จะจ่ายเงินซื้อต่างๆของคนในประเทศเนี่ย
อืม
ลดลง ลดลงเพราะทุกคนออมออมเพราะว่าหนี้ครัวเรือนสูงขึ้นมาก
อืม ค่ะ แล้วก็ไม่มั่นใจถึงสภาวะการทางการเมืองต่อไปว่าประเทศจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็อาจจะไม่ต้องการที่จะใช้เงินในช่วงเวลานี้
ใช่ค่ะ
นะคะก็จะเก็บเน้นออมมากกว่า
เน้นออมแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่ออมอย่างเดียวนะคะประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เนี่ย
นะ ค่ะ
หลากหลายธนาคารได้ออกผลิตภัณฑ์หมายความว่าให้คนไทยกู้มากขึ้น
อืม
คือไม่ได้ออมแล้วทุกคนมีเงินเก็บนะทุกคนไม่มีเงิน
ค่ะ
มากเท่ากับแต่ก่อนเพราะว่าสินค้าแพงเราดูได้จากข้าวแกงธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ประชาชนธรรมดาซึ่งปีที่แล้วลองเทียบดูว่าจานละเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะจานปีที่แล้วอะถ้าไปดูตามห้างสรรพสินค้าอาจจะ35บาท
ค่ะ
ปีนี้45 50นะคะก็ทำให้คนเนี่ยจะจ่ายอะไรก็คิดเพิ่มขึ้น
อืม
ค่าไฟตอนนี้แพงมาก
ค่ะ
นะคะน้ำมันก็ลอยตัวแพงถึง43บาท
อื
เรา
มนะคะ
สิ่งแวดล้อมเราในค่าใช้จ่ายต่างๆมันแพงในลักษณะที่ทุกคนเงินเดือนเท่าเดิม
ค่ะ
แล้วไม่ได้เพิ่มขึ้นหลากหลายบริษัทหยุดผลิต
ค่ะ
นะคะอย่างที่ทราบมาในเครือสหพัฒน์ก็หยุด ตัวผลิตสินค้าสัก30รายการก็คือแบรนด์ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ทุกบริษัทนี่
อืม
save ตัวเองแม้กระทั่งการบินไทยยังต้องอาจจะมีการเขาเรียกว่า รีพนักงานออกบ้างให้สมัครใจลาออก
อืมนะคะโอ้ทุกอย่างมันเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในภาพรวมของเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่มันก็ถ้าจะว่ากันไปก็คงจะเป็นปัญหาทางการเมืองเนี่ยแหละที่มันไม่มีความชัดเจนเนี่ยเป็นหลักเลยอันดับต้นๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงในส่วนของธุรกิจ พวก SME อย่างขนาดกลางขนาดย่อมขนาดเล็กเป็นยังไงคะ
ขนาดกลางขนาดย่อมขนาดเล็กเนี่ยตอนนี้ทุกธุรกิจเนี่ยนะคะก็โดนพิษในเรื่องของค่าแรง15,000 แรงงานวันละ300
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะเขามองว่าการตลาดของเขาเนี่ย นะคะค้าขายได้ไม่ได้กำไรมากไปกว่าเดิมแต่ต้องมาจ่ายต้นทุนมากขึ้น
อืมเอ้ยแต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงในเมื่อข้าวของมันปรับเพิ่มแพงขึ้น
ค่ะ
ค่าแรงมันก็ควรจะปรับขึ้นตามมากกว่าไหมคะเพราะว่าเขาจะได้มีอำนาจในการที่จะไปซื้อ
แต่ ค่ะ
สิ่งของต่างๆมาบริโภค
แต่ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเนี่ยคะ สมมติว่าเขาผลิตแก้วใบหนึ่งเนี่ยนะคะขายใบละ10บาทแต่ทุกอย่างเนี่ยต้นทุนแรงงานก็ขึ้นการขนส่งก็ขึ้นถูกไหมคะค่าน้ำมันก็ขึ้นถูกไหมคะ เราก็ต้องขายแก้วใบหนึ่งเนี่ยจาก10บาทเป็น15บาทขายแพงขึ้นแต่ถามว่าใครจะซื้อ
ค่ะอันนี้คือในส่วนของผลกระทบที่เกิดขึ้น
ถูกไหมคะ
แต่ถ้ามองว่าในเรื่องของปัจจัยทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
SME เนี่ยแน่นอนว่าโดนปัจจัยทางการเมืองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งเนี่ยก็ต้องมีอยู่แล้ว
ค่ะกระทบแน่ มีอยู่แล้วค่ะ
ใช่ไหมหรือว่าออเดอร์สินค้ามีไหมคะ
ก็ในเมื่อ
จากต่างประเทศ
สินค้าแพงขึ้นการส่งออกก็น้อยลงเพราะว่าคู่แข่งจากต่างประเทศผลิตได้มากขึ้น
อืม ค่ะ
ในลักษณะต้นทุนของเขาเท่าเดิมคงที่
อืม
แล้วผลิตเยอะเนี่ยเป็น mass order เนี่ยเขาจะสามารถทำต้นทุนการผลิตเขาได้ถูกกว่าเราอีก
อืมค่ะ
อันนี้เท่ากับประเทศไทยก็เสียโอกาสให้ต่างประเทศไปเยอะ
นะคะอันนี้ในเรื่องของ
ค่ะ
SME เองก็อาจจะมีปัญหาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าการเมืองสงบนิ่งเนี่ย SME ก็สามารถเดินหน้าขยายธุรกิจไปได้ใช่ไหมคะหรือสภาพคล่องก็อาจจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ตั้ง ค่ะ
นะคะคือต่างต้องปล่อยเป็นตามธรรมชาติที่มันควรจะเป็นแต่นี่มันก็เป็นปัจจัยที่เรามองข้ามไม่ได้เนาะในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะแต่นี่ถามอาจารย์ดีกว่าค่ะว่าถ้าสมมติว่าปัญหาทางการเมืองเนี่ยมันยังคงยืดเยื้อต่อไปในอนาคตเนี่ยนะคะแล้วก็ยังหาทิศทางที่ชัดเจนยังไม่ได้แบบนี้เนี่ยธุรกิจหรือเศรษฐกิจไทยของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปคะเมื่อที่จะย่างก้าวเข้าสู่ไตรมาส3แล้วก็ไตรมาส4
ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่ามันก็ต้องลดลงหรือว่าถดถอยลงไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้มีปัจจัยบวกหรือปัจจัยดีๆเข้ามาเสริมเลยในธุรกิจเรา
อืม ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าการท่องเที่ยวเหรอเราก็มองว่าความปลอดภัยมีไหม ถ้าความปลอดภัยไม่มีคนก็ไม่มาเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ถูกไหมคะถ้าจะบอกว่าเอ้ยการผลิตจะเจริญเติบโต
ค่ะ
ค่าพลังงานก็ยังแพงขึ้น
ค่ะ
ค่าแรงก็ยังแพงขึ้น
ค่ะ
คนก็ถูกลด ออกจากงานเยอะขึ้น ทีนี้เราจะไปในทิศทางไหนก็เหมือนกับว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะถ้าเปรียบเทียบนะคะถ้าคนเป็นโรคหัวใจหัวใจเนี่ยจะมีเส้นเลือดอยู่4เส้น
ค่ะ
ถูกไหมคะคือทำงานอยู่แค่เส้นครึ่ง คือ 2เส้นเนี่ยมันตันละ
อืม อืม
มันไขมันอุดตันไปสัก100%
ค่ะ
หรือ90%สัก2เส้นอีกเส้นครึ่งที่เหลือเนี่ยก็เหมือนกับอีกไตรมาสครึ่งที่เหลือเนี่ย นะคะอีก2ไตรมาสครึ่งที่เหลือเนี่ยเราจะทำยังไง
อืมนะคะ
ถ้าเราไม่รีบรักษาไม่รีบผ่าตัดก่อน
ค่ะ
นะคะไม่รีบทำบายพาสก่อนเพื่อให้มัน เดินได้สะดวกนะคะอันนี้ทุกคนกลับไปคิดได้เลยว่าถ้าเป็นเราเราจะบายพาสก่อนไหมหรือว่าเราจะรอให้มันจนมันเดินไม่ได้ทั้งสี่เส้นแล้วมันก็ระเบิดออกมา
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะทุกคนก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากกว่านี้
อืมนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายคงไม่ใช่เฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะแต่ว่าในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เป็นความร่วมมือเรียกได้ว่าทั้งระบบของประเทศในการที่จะดูแลให้เศรษฐกิจมันเติบโตไปได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อสักครู่ค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com